สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดราคาแรงได้อีกหนุ่มปิดการขายกล้วยแดงอินโดสองต้นราคา หนึ่งจุดสอง ล้านบาทหลังกลายเป็นความฮิตของผู้ที่ชื่นชอบพืชใบด่างที่หายากและทำให้ราคานั้นสูงตามไปด้วยยิ่งใบด่างและมีความแปลกมากเท่าไหร่ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปอีกหลักหลายแสนบาทจนไปถึงหลักล้านก็มีซึ่งล่าสุดเพจ Facebook Your Avenger ได้โพสต์ลงในเพจคนรักกล้วยด่างเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาหลังขายกล้วยพันธุ์แดงอินโดสองต้นให้กับลูกค้าที่มาซื้อในราคา หนึ่งจุดสอง ล้านบาทโดยได้ระบุข้อความว่าวันดีๆอีกหนึ่งวันปิดแดงอินโดสองต้น หนึ่งจุดสอง เอ็ม หนึ่ง แม่ตุ๊กแกมิดไนท์ สอง แม่ฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้าขอบคุณครับคุณจูนเฮงเฮงรวยรวยต่อยอดหน่อลูกนะครับหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความยินดีและชื่นชมความสวยงามของต้นกล้วยดังกล่าวเป็นจำนวนมากและบางคนบอกว่าสมราคาขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ